ทุกคนคิดยังไงที่บุหรี่ไฟฟ้าทำให้ปอดของทุกคนหายไป ตกลงบุหรี่ไฟฟ้ามันผิดกฎหมายไหมครับ ก็จะเป็นข่าวที่เด็กป .6 ไปเอ็กซเรย์ดูนี่ปรากฏว่าปอดหายไปเกือบทั้งหมดนะครับก็ทำให้เห็นผลกระทบที่ชัดเลยว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีผลกระทบต่อปอด
Teen Ten Talk.
ทุกวันนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าการขายบุหรี่ไฟฟ้านี่ก็จะเกลื่อน เราจะเดินทางไปทุกตรอกทุกซอกทุกซอย ตอนนี้บุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึง เด็กและเยาวชน และก็เข้าถึง ตลาด มีการเปิดตลาดอย่างกว้างขวางนะครับ โดยเฉพาะรอบๆสถานศึกษา ซึ่งจริงๆสถานศึกษานี่เป็นพื้นที่ที่ควรจะปลอดบุหรี่ปลอดสิ่งเสพติดต่างๆ แต่กลับเป็นพื้นที่เป้าหมายที่ วงการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเจาะตลาดเข้าใกล้โรงเรียนมากที่สุด โดยเฉพาะข่าวในปัจจุบันที่ทำให้เราเห็นผลกระทบของบุหรี่ไฟฟ้าได้ชัดเจน ซึ่งแน่นอนว่าเราจะรองานวิจัยรอ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียวนี่ไม่ได้ละ อย่างข่าวที่เกิดขึ้นกับเด็กในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะเป็นข่าวที่เด็กป.6 ปรากฏว่า ไปหาหมอนะครับ อันเนื่องมาจากการหายใจติดขัดเนี่ยไปหาหมอแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ดูนี่ปรากฏว่าปอดหายไปเกือบทั้งหมดนะครับก็ทำให้เห็นผลกระทบที่ชัดเลยว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีผลกระทบต่อปอด อันนี้ไม่ต้องรองานวิจัยใดมาให้คำตอบครับผม พอมีการไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าผู้ปกครองก็รู้ว่าเด็กเนี่ยมีพฤติกรรมการ ดูดพอตหรือว่าดูดบุหรี่ไฟฟ้านะครับเป็นห้วงเวลาประมาณ 1-2 ปี อันนี้แสดงว่าผู้ปกครองก็รู้ ในคำกล่าวหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องของการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยแน่นอนว่าการเลี้ยงดูบุตรนะครับไม่ใช่ฝากฝังไว้แค่ครูนะครับจริงๆผมเนี่ยเป็นครูแล้วก็รู้สึกว่า หลายๆอย่างนะครับต้องทำร่วมกันการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งต้องทำทั้งหมู่บ้านเพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองมี ส่วนสำคัญในการเลี้ยงดูบุตรให้มีมาตรฐานมากกว่ามาตรฐานการเลี้ยงดูขั้นต่ำซึ่งมาตรฐานการเลี้ยงดูขั้นต่ำเนี่ยต้องดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตในร่างกายและก็เรื่องของจิตใจด้วยนะครับ กรณีนี้นะครับมีการขายบุหรี่ที่หน้าโรงเรียนแต่ครูไม่รู้ขีดเส้นใต้คำว่าครูไม่รู้การที่บอกว่าครูไม่รู้เนี่ยนั่นหมายความว่าโยนความผิดไปให้ครูว่าครูเป็นผู้ที่ไม่รู้แต่จริงๆแล้วเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่ครูที่ต้องรู้นะครับ ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นชุมชนมีส่วนสำคัญมากๆในการรับรู้เรื่องนี้ แม้ว่าในปัจจุบันนะครับอย่างผมมีรุ่นพี่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเขาริบบุหรี่ไฟฟ้ามาเนี่ยผู้ปกครองก็มาขอคืนจากเขานะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมาด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวนะครับก็นำมาสู่การ ต้องคืนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อมาในราคาที่แพงนะครับจริงๆการดำเนินการในส่วนของสถานศึกษานะครับไม่ใช่การคืนให้กับผู้ปกครองนะครับถือว่าเราก็ปฏิบัติ ที่ผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันถ้าเราทำแบบนั้นนะครับเพราะในกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขที่มาควบคุมเรื่องของบุหรี่ในสถานศึกษาเนี่ย เขาบอกว่าวิธีการนะครับในการดำเนินการนะครับมีอยู่ทั้งหมด4เรื่องนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นการว่ากล่าวตักเตือนเรื่องที่2ก็จะเป็นการทำทันบนเรื่องที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมปรับพฤติกรรมเรื่องที่4จะเป็นเรื่องของการตัดคะแนนแต่การดำเนินการเหล่านี้จะไม่ประสบความสำเร็จเลยครับถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองซึ่งแน่นอนว่าผู้ปกครองไม่ได้เข้าใจเหมือนกันทุกคนว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายต่อลูกหลานของท่าน ทุกท่านครับ เห็นไหมครับว่ากรณีแบบนี้นำมาสู่การที่จะต้องคืนบุหรี่ไฟฟ้าให้กับผู้ปกครองโดยที่ไม่ได้ดำเนินการตามมาตรการของกฎกระทรวงเลยทั้ง4ข้อที่ผมกล่าวไปแล้ว สังคมจึงต้องกลับมาทบทวนว่าจะทำยังไงให้สังคมเป็นสังคมที่มีกฎหมายที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วการดำเนินการตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถานศึกษาชุมชนหรือแม้แต่ผู้ปกครองเองต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการให้กฎหมายมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบุหรี่ไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวใครเลยเรื่องบุหรี่ไม่ใช่เรื่องของ โรงเรียนและสถานศึกษาแต่เรื่องบุหรี่เป็นเรื่องของการเลี้ยงดูลูกหลานของท่านเลี้ยงดูเด็กให้ปลอดจากอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยจากนิโคตินถึงเวลาแล้วหรือยังครับที่ชุมชนของเราจะต้องลุกขึ้นมาดูแลลูกหลานของเราเอง พบกันใหม่กับรายการ Teen Trend Talk สวัสดีครับ
ทีน เทน ทอล์ค